สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการ Pokemon GO ตามใจฉันนะครับ ก็วันนี้นะครับเหมือนเดิม เราจะมารีวิวหลังจากที่ผมได้ไปลุย Pokemon GO Community Day ประจำเดือนมิถุนายนปี 2565 นะครับผม สิ่งที่ผมจะมารีวิวกับคุณผู้ชมมีอะไรบ้างมาฟังกันเลยครับ สิ่งที่ผมจะมารีวิวอันดับแรกนั่นก็คือเรื่องของบัตรสีชมพูครับผม คุณผู้ชมครับครั้งนี้บัตรสีชมพูเนี่ยถือว่าต่างจากครั้งก่อนอย่างสิ้นเชิงกันเลยนะครับทำไมนั่นเหรอเพราะว่าหลังจากที่ผมซื้อบัตรสีชมพูไปแล้วเนี่ยปรากฏว่า quest เนี่ยมีการเปลี่ยนอย่างสิ้นเชิงไปเลยอ่ะแต่บาง quest ยังอยู่เบื้องต้นเอาประมาณนี้ละกันนะครับผมต่อมานะครับผมมีความรู้สึกว่า รางวัลที่ได้จากการทำ quest บัตรสีชมพูเนี่ยครั้งนี้โดยส่วนตัวนะอันนี้เป็นเคสของผมนะรู้สึกไม่คุ้มเลยเพราะว่า ส่วนใหญ่ได้2ดาวหมดครับผมไม่มี3ดาวมาเลยสักตัว นี่แหละฮะครั้งนี้ก็เลย บอกตรงๆเลยว่า quest ครั้งนี้ต่างจากครั้งก่อนอย่างสิ้นเชิงแล้วก็รู้สึกไม่คุ้มตรงที่ได้มอนแต่2ดาวมาล้วนๆอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเค เสร็จแล้วทีนี้นะครับเรามาพูดถึงในส่วนของโมโนสึกันบ้างคุณผู้ชมคงทราบนะครับว่าถ้าอีโวโมโนสึจนถึงร่าง3ในชื่อว่าซาซันดราจะได้ท่าที่ชื่อว่าเหวี่ยงกระเด็นมาครับผมซึ่งท่าเหวี่ยงกระเด็นเนี่ยเป็นประเภทความมืดทีเนี้ยถ้าคุณผู้ชมเอาซาซันดราโดยมีท่าเหวี่ยงกระเด็นเนี้ยแน่นอนว่าคุณผู้ชมเอาไปตีกับโปเกมอน2ประเภทได้เลยก็จะมีประเภทผีและก็ประเภทพลังจิตเพราะว่าประเภทผีและพลังจิตเนี่ยไม่มีผลกับตัวนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าอย่าเอาไปสู้กับ ม่อนน้ำแข็งม่อนต่อสู้ และก็ม่อนมังกรเพราะว่าม่อนตัวเนี้ยมันแพ้3อย่างแต่เอาจริงๆมันแพ้5อย่างนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะใส่ โปเกเด็กของตัวนี้ไว้ใน description แล้วกันว่ามันแพ้อะไรบ้างนะครับผมโอเคนี่ฮะ นอกจากนี้นะครับผมมีความรู้สึกว่าตัวนี้ไม่เหมาะจะเอาไปตียิมเพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่ามันแพ้อะไรบ้างแต่อย่างน้อยเนี่ยเอาไปตียิมตีบอสตี PVP แล้วก็ตีแกงล็อกเก็ตได้แค่นี้แหละครับ นี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวหลังจากที่ผมไปลุยอีเวนต์มานะครับมาดูผลงานกันจ้าแต่จะบอกคุณผู้ชมว่า ผมไม่ได้ลุยจนครบ3ชั่วโมงนะครับผมลุยแค่2ชั่วโมงกว่าๆเองนะครับผมเพราะว่าฝนจะตกเนาะผมลุยตั้งแต่ 11 โมงถึงช่วงบ่ายนี่แหละทีนี้มาดูกันครับเน่ผมได้ shiny มาทั้งหมด5ตัวเน่ shiny มีทั้งหมด5ตัวนะครับแล้วก็มีอยู่ตัวหนึ่งครับคือตัวนี้ เน่ตัว CP455 และทีนี้ให้ดูค่าพลังครับนี่คุณผู้ชม CP455 IV 100 จะบอกคุณผู้ชมว่า อันนี้ผมไม่ได้เทรดใครมานะครับและไม่ใช่จับข้างทางด้วยมาจากการทำ quest ครับผมทำ quest นะที่นี้หมายถึงว่าผมไปหมุนเสา พอหมุนเสาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็น quest ที่ให้จับโมโนสึ3ตัวพอจับโมโนสึ3ตัวปุ๊บเราก็จะได้โมโนสึมาเสร็จแล้วทีเนี้ยโมโนสึที่เราได้มาจากการทำ quest นี่แหละครับนี่ฮะก็ได้ตัวโมโนสึ CP455 IV 100อ่ะครับผมนี่แบบนี้เลยฮะอย่างน้อยผมขออวด IV 100แล้วกันนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับว่าผมจับ shiny มาได้กี่ตัวแล้วก็บังเอิญได้ IV 100 มาด้วยครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าถ้าซาซันดราเป็นอย่างไรกันนะครับผมโดยเบื้องต้นนะครับผมจะเอาโปเกมอนซาซันดราลง4ตัวนะครับแล้วก็มาตีบอสตัวหนึ่งครับเป็นมอน1ดาวนะครับนี่ มาตีกับโยคิลัสครับผม เนี่ยเดี๋ยวรอไปเรื่อยๆฮะ มันอารมณ์เหมือนกับว่า พ่นท่าความมืดออกมาเลยครับผมเนี่ยฮะ เนี่ยตอนนี้เรา จะเปลี่ยนตัวละเมื่อกี้กดผิดครับเนี่ยเอาชายนี่ลงบ้างครับ เอือกชายนี่ไปเรียบร้อยฮะมาสู้ต่อโอเค ก็เอาประมาณนี้ละกันครับว่าถ้าเหวี่ยงกระเด็นเป็นอย่างไรกันนะครับ เคลียร์เรียบร้อยครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Pokemon GO Community Day ประจำเดือน มิถุนายน 2565 นะครับโดยมารีวิวหลังจากที่ผมได้ไปลุยอีเวนต์นี้แล้วก็ให้ดูว่าถ้าไม้ตายที่เราได้มาเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแบบว่าให้เห็นภาพกันเลยนะครับผมโอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Pokemon GO ตามใจฉันผิดพลาดประการใดๆไปขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยอย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยนะครับไปละจ้าสวัสดีครับ